สวัสดีครับพระเอกครับอ่าวันนี้ส่งงานนะครับ เปลี่ยนจอ Android นะครับ รถน้าแม็ก คันนี้ตั้งแต่น้าแม็กออกป้ายแดงมาเลยอ่ะ ก็เคยให้เรามาเปลี่ยนจอใส่กล้องถอยไปแล้วนะครับ ตอนนั้นยังไม่มี Android เลยเป็น Pioneer นะครับ นี่สติ๊กเกอร์รุ่นแรกๆนะครับที่เอกทำ วันนี้มาก็หมดวาระอำลา Pioneer เรียบร้อยนะครับ ตามยุคสมัยเพราะว่า Pioneer ตัวนั้นทำอะไรไม่ได้เลย อ่า นี่ก็ใส่เป็นจอ Android เก้า นิ้วตรงรุ่นนะฮะ เราสตาร์ทเลย ตัวจอนะครับ ไม่ต้องกลัวกระชากนะครับ มันมีระบบกันกระชากอยู่แล้ว นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนกล้องถอยใหม่เป็นแบบ AHD นี่มีความคมชัดมากนะครับ ความละเอียด เจ็ดสองศูนย์ ตัวจอเชื่อมต่อ hotspot ได้ใส่ซิมได้นะครับสล็อตซิมก็อยู่ในเก๊ะ ตรงนี้เลย แล้วก็มี ยู เอส บี สองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งเนี่ย ก็ไว้ในเก๊ะอีกเส้นหนึ่งเราเคยต่อ ยู เอส บี ไว้ด้านหน้า ก็สามารถใช้ ยู เอส บี สองจุดเลย แอปพลิเคชันติดตั้งให้มาตรฐานนะครับ ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณา ตัวนี้มี sub box ก็ต่อกลับไปใช้งานได้ตามเดิมนะครับ ค้นหาด้วยคำสั่งเสียง ร้องข้ามกำแพง คราวนี้เปลี่ยนพวงมาลัยเป็นของ All New Pajero มาแล้วนะครับ เมียนไมก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็ใช้งานได้นะครับ control พัน control พวงมาลัยเปลี่ยน track นี่ ลดเสียงนะครับ ไปครบหมดเลย เข้าเกียร์ถอย เสียงเบาลงนะครับ ก็ยังเล่นต่อเนื่องกันไป ปิดนะครับ เลือดกรุ๊ปบีโอ๊ตปราโมท ตัวนี้ระบบเสียง ดี เอส พี นะครับ สามสิบเอ็ด band แล้วก็สามารถ ตัวตัว Equal ในตัวนี้มีข้อพิเศษนิดนึงนะครับ เขาสามารถตั้งความถี่ High Pass Low Pass ได้ของลำโพงนะครับ ในแต่ละย่าน ให้ทำงานที่ความถี่ใดๆ ที่เราต้องการนะครับ
ฉันเนี่ยมันไม่ดีตรงไหน
ประมาณนี้ซับวูเฟอร์คันนี้มี sub box ก็
เธอจึงหายใจ
เปิดความถี่ sub box ให้นะฮะ Equal สามสิบเอ็ด band
แป๊บหนึ่งที่เธอเคยบอกฉัน
ตัวนี้ก็ปรับเลเวลนะครับลำโพงเนี่ยหน้าซ้ายหน้าขวา ปรับลดได้หมดนะครับ แยกอิสระ ก็เหมือนเป็น active นะครับ
นานกว่านี้เธอ จะเป็นอะไรไปหรือเปล่า
นี้
เธอ
gain เบสนะครับ ก็ไม่ต้องปรับเยอะมาก
แต่สุดท้ายก็กลายเป็น
ได้เสียงเบสที่นุ่มๆ
ว่างเปล่า ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขา
เปลี่ยน track อันนี้ลำโพงเดิมนะครับ ก็มีแค่เพิ่ม sub box โอเคปิดไป
อาการของเธอไม่ดีขึ้นเลยนะคะ
ดู YouTube ไปแล้วนะครับ ดูทีวีออนไลน์ ช่องสาม
ดาลี่ Double Action Fresh Protect
ดูกันอย่างชัดๆนะครับเข้าเกียร์ถอย เสียงเบานะครับ กล้องทำงาน เปลี่ยนช่อง back ครับ แล้วก็เลือกช่องใหม่ แค่นั้นเอง ดูกันแบบชัดๆนะครับ รวดเร็ว ว่องไวนะครับ ตัวนี้สเปคเป็น แปด core Ram สี่ นะครับ ดูกีฬา รองรับทั้ง Netflix ทั้ง Disney Hotstar นะครับ
จะเตะเคลียร์ไปไม่พ้นนะครับ
Netflix ก็ลงเวอร์ชันใหม่ให้ ตัวนี้จะมีข้อข้อจำกัดนิดนึงสำหรับรถที่มีจอเพดานนะครับ หาก ตัวนี้ Netflix กับ Disney มันไม่ออกจอเพดาน แต่อย่างอื่นออกจอเพดานได้หมดนะครับ ยกเว้นสองตัวนี้ Netflix เวอร์ชันใหม่รองรับ ให้ดู Netflix อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น แปดจุดห้าเก้า กล้องไม่ขึ้นก็สับใหม่ทีบางทีเป็นที่โปรแกรมนะครับ แบบนี้ โอเค แล้วก็มีแอปดูหนังนะครับ เราลงแอปดูหนังไว้ให้ด้วย คือถ้าคุณไม่มี Netflix ไม่มี Disney คุณก็เล่นจากตัวนี้ได้เลยครับ เพราะแอปตัวนี้รวมหนังจากหลายๆค่ายนะครับ อัปเดตตลอดนะครับ หนังใหม่หนังเก่ามันก็จะ คละคละกันไปนะครับ หนังใน Netflix ก็มีใน Disney ก็มี ให้เห็นนะว่าเสียงมันเบาลงให้ โอเคครับ ขอบคุณนะแม็กครับ ก็สนใจติดตั้งอัปเกรดจอ Android นะครับ ติดต่อน้าเอกครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ หน้าร้านเราอยู่ทวีวัฒนาซอย เก้า นะครับ หรือเข้าทางพุทธมณฑลสายสี่กระทุ่มล้ม สิบแปด ก็ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ